สบายดีทุกคน นี่มันดงหน่อเนาะป๊าดหลายแท้หลายว่าทุกคนมีเป็นเป้เป็นเป้เป็นกองเนาะเป้หนึ่งก็แบบเต็มเป้สวดๆหน่อใดก็บักใหญ่ๆเลยน้องนี่ก็เลยซื้อมาเป้หนึ่งห้าสิบพันกีบทุกคนเออห้าสิบพันได้หลายอยู่ดิแล้วก็ซื้อมากองหนึ่งกองนั้นเป็นหน่อหวานเนาะเอามากองหนึ่งมาแกงได้สามหน่อเลยทุกคนสามพันกีบตัดภาพมาที่แกงเอาเลยสุกแล้วจ้าหอมแบบหอมผักกะแยงค่ะขนาดทุกคนเออน้องนิวได้ถ่ายขั้นตอนแกงให้เบิ่งเนาะเพราะว่าอันเฮ็ดมาหลายคลิปแล้วยันทุกคนเบื่อนะก็เลยตัดภาพมาที่ตอนแบบสุกเลยหอมค่ะขนาดทุกคนเป็นตาแซ่บบ่มื้อนี้เฮ็ดหม้อใหญ่ๆแล้วเนาะจะกินกันหลายคน แล้วก็มีแกงหน่อแล้วก็ต้องมีปิ้งอีหยังแน่มื้อนี้ก็มีปิ้งเป็ดจ้ะทุกคนกำลังปิ้งอยู่เลยบางตอนก็ไหม้ในละนี่นี่ <laughs> เดี๋ยวปิ้งกันเลยเนาะเพราะว่ามื้อนี้จะกินเหือนน้องยุ้ยแด่น้องนิกแด่แล้วก็เอ้ยนาแน่แล้วก็จะมีเลือดแปลงจ้ะทุกคนขออนุญาตเด้อจ้าผู้ใดที่บ่กินเลือดแปลงหรือว่าของดิบของคาวอีหยังแต่งเลือดแปลงมื้อนี้ก็รับหน้าที่โดยพ่อน้องยุ้ยเนาะจ้าคนอื่นนั่นนะแต่งบ่แซ่บทุกคนมีแต่พ่อน้องยุ้ยและน้องนิกก็กินได้ฝีมือพ่อน้องยุ้ยได้กินแต่แบบอยู่ในเฮือนเนาะไปบ่อนอื่นนั่นนะบ่กินเพราะว่าย้านเขาแบบเฮ็ดบ่สะอาดอิหยังเนาะกินได้อยู่ในเฮือนโดนๆโดนจะกินแบบเดือนสองเดือนสามเดือนอีหยังก็ว่ากันไปนะแบบโดนมาซุ่มแซวอีหยังเดียวก็หอมนี่ก็บ่หลายปานใดเด้อทุกคนหอมตรงนี้นะบ่มีเนาะในอันเฮือนนี่นะหอมอีหยังก็ตายหมดแล้วก็เลยว่าอันหอมมันจะใส่แบบน้อยๆแด่ก็พอๆอยู่เนาะแล้วก็จะอันเลือดหั้นนะครึ่งถ้วยแล้วก็โตน้ำมันสามส่วนของเลือดทุกคนบดเดียวมันก็จะแข็งอันนี้ก็เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะก็ไปคั่วซีนใส่แป้งนัวอีหยังก่อนแล้วก็เลือดนะเพิ่นก็ใส่เกลืออีหยังละและที่โหยอยู่นี้จะเป็นหมากมาดเด้อจ้ะทุกคนแบบแซ่บขนาดโหยมาดๆแล้วบัดที่ไปกินก็จะโหยข้าวไหม้อีกเทื่อเด้แข็งแล้วได้แป๊บเดียวเด้ทุกคนนี่นะบ่ได้แบบตัดโต้อีหยังเลยแบบสดๆเลยแล้วก็มากินข้าวกันเลยจ้ะทุกคนมื้อนี้กินข้าวซุมกันหลายคนเนาะเพราะว่าอันป้าเพิ่นมาแต่เวียงมายามเนี่ยทุกคนเพิ่นมาแล่นเอกสารหยังนี่แหละแล้วก็ถือโอกาสนี้กินข้าวสามัคคีเลยจ้ะพอน้องหยุ่ยหันคือลุกไปหันไปเบิ่งปิ้งเป็ดเด้อจ้ะทุกคนเพราะว่ายังปิ้งบ่แล้วมาเด้อจ้ะทุกคนมากินข้าวนำน้องนิกเด้อสามเฮือนเนาะนี่นะก็แบบยังบ่ครบหน้าครบตาทุกคนยังน้าสาวอีกคนหนึ่งเนาะไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างแขวงทุกคนแล้วก็เลยว่าบ่ครบหน้าครบตากันแน่มาจ้ะมาซีมเลือดแปลงวันนี้ที่โหยขาวๆจะเป็นข้าวไหม้ตรงนี้ก็คือตักมาแล้วก็จะบีบมะนาวใส่หลายๆเนาะแล้วก็จะกินไปกินบ่หลายดอกจ้ะทุกคนกินประมาณแบบสองสามคำนี่แหละแบบซีมเนาะรสชาติก็แซ่บนะจ๊ะทุกคนน้องนิกบอกแล้วว่าฝีมือพ่อน้องยุ้ยนะคือยกปูให้เลยน้องหมอนว่าทายอ่ะน้องหมอนเนี่ยอยากเข้ากองแล้วมันกินข้าวกับอันซีนเป็ดทุกคน แกงอีหยังก็บ่กินได้นะกินข้าวกับซีนเป็ดแล้วก็ตักข้าวใส่กินข้าวจ้าเนาะจ้ะมื้อนี้น้องนิกก็ขออนุญาตอีกเทื่อเด้อจ้ะสำหรับไผที่บ่กินดิบกินคาวอีหยังเนาะจ้ะอันแกงหน่อเนี่ยก็แซ่บแซ่บไผก็ย้องนี่นี่ไผก็ย้องว่าแซ่บเออเฮ้อน้องนิกหรือบ่นี่เนาะเพราะว่าอันแกงหน่อเป็นน้องนิกแต่งส่วนปิ้งเป็ดให้เป็นอันป้าเพิ่นแต่งนะจ๊ะแซ่บขนาดมาเด้อจ้ะทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อกินหลายๆคนเนาะมื้อนี้ก็คือแซ่บขนาดเลยจากแต่ก่อนกินแต่สองแม่ลูกมื้อนี้กินแบบหลายๆคนเลยทุกคน